สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้พบเจอกันนะครับผมมีปลาทูมันแล้วก็น้ำพริก
ข่า
ข่านะครับ วันนี้จัดมา3ตัวเลย กลัวนนกินไม่อิ่ม
ปลาถูขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> มาคุณผู้ชมหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับผมปลาทูมันนี่เป็นของชอบของผมเลย เพราะว่าผมชอบจก
ไม่พูดดีกว่า
คลี่ปลาทูมัน
จกท้องจกท้อง
<laughs> ชอบจำมะนาวล่ะ
ลืมมะนาว
โอ้โห
ไว้จิ้มน้ำพริกข่าก็ได้เป็นไรหรอก
มันต้องราดมะนาวอ่ะ ให้มันหอมอ่ะ ถ้าไม่ราดมะนาวมันไม่หอมนะ นี่นะพี่ข่าคุณผู้ชม
ปลาทูตัวอ้วนๆเลย
ยังล้ำ น้ำพริกข่ายังล้ำอ่ะ เนาะ วันนี้ไปหามะนาวแป๊บ อยู่กับนมแป๊บนึงครับคุณผู้ชม ขามะนาวไม่ได้มันต้องหอมๆหน่อย
ต้นทั้งหน้านะ
จะเอาอย่างบีป่ะ
เอามีดพันแล้ว มีดข่าต้องแก้มกับผัก ปลาทูคุณผู้ชม ได้ไหมเนาะมะนาว เอาปลาทูมา ต้องจกตา ปาดตาไม่ได้ไม่มีเหรอ
ไม่มีอ่ะ มีแต่ที่มันสุกแล้ว
เดินหามะนาว มันมากคุณผู้ชม ปลาทูตัวใหญ่ๆ
หามีดปาดเลย
หามีดปัด
ปึ๊บ
เอามาจนได้
อย่างหอม ไปกินมันต้องกินให้มันอร่อยแล้วทำมาแล้วอ่ะ
นะ
ต้องกินให้มันครบเครื่อง
ปลาทูอย่างมัน เป็นยังไง แซ่บเลยเหรอ
อันนี้หอมเจียวนะไม่ใช่กระเทียมเจียวนะเนี่ย มีหอมในตู้แล้วหอมใส่ไป
แผงทองใช่
ยังมีอยู่ไหมอ่ะท้อง ดู
จำขึ้นมาอู้
มีอยู่
มีอยู่ ขมๆน่ะ
สิ่งที่ปรารถนาเลยนะคุณผู้ชม เนี่ยคืออันนี้เนี่ย แต่อันนี้ท้องมันแตกไงเวลาเราทอดอ่ะ แต่ไข่เนี่ย ปรารถนา ไข่ ที่ปะทู
ของชอบ
แต่ตัวนี้ท้องไม่โพ้ แหก
ลองดูอาจจะเยอะกว่าเพื่อน
โอ้พระเจ้า นี่ไง
ทั้งไข่ทั้งอันนี้นะ
ทั้งไข่ทั้งนี่นะ เราจะตามหา นี่ปลาทู
วัดกันที่ว่าตัวไหนจะเยอะกว่ากัน ตัวนี้ก็มี กินเนื้อบ้างกินเนื้อแต่มันตัวใหญ่นะ
มันจะมัน แล้วมันก็จะขม
มีกลิ่นด้วยนะ หอม
พนนมีมา
หมดแล้ว จำไปสองที
นี่
เหลือแต่ไข่
ขโมยหมด ขโมยนะคุณผู้ชมนะเนี่ยโอ้ย กัดเลยครับ
จำเข้าไป
ฮะ มาครับ จำ ตามมันแห้งว่ะ
มัน
มันเหรอ
ยิ่งแห้งยิ่งมัน
นี่เหรอ
ใช่
มันกินได้ไหมเนี่ย น่ากินได้นะ
ได้
หมอป้า มันกรอบแล้ว ทอดมาจนกรอบแล้ว มาขนาด เนี่ย
แต่ยังว่า ใส่มะนาวแล้วสุดยอด <laughs> บีบมะนาวใส่
ใส่เนี่ย
มันไม่เข้าปลา มันเข้ามือเนี่ย เข้ากันนะ ผักชี เลาะกลางออก กินปลาเราต้องระวัง เดี๋ยวมันจะตำปาก
อยากกินนะเนี่ย ไอ้ ปลาอะไรนะปลาตะเพียน อะไรนะ
ปลาตะเพียนแล้วก็เคยกินแล้วไม่ใช่เหรอ
ปลาร้าปลาตะเพียน มาจ้ำ มันจะมัน
โอ้ ขอลูกเล็กได้ไหม ลูกใหญ่กัดไม่เข้า
อายุ18กัด มะเขือไม่เข้าแล้วคุณผู้ชม
แข็งมาก ลูกแก่เมื่อกี้
ผมไม่ อีก10 ปีก็คงจะหลอหมด <laughs>
ไม่
หืม ไข่
งัดที่ฟันให้กระจาย
เนี่ยมะนาวบีบ เอาพริกมา นี่ เอา จ้ำคนนี้
มันของผม
ผักก็เหี่ยว หมดละแล้วมาไหล
อันนี้ไปเก็บเถอะ
เอามา
แข็ง
คนอื่นเขายังกินได้
กัดเบา
ตัวเองกินไม่ได้คนอื่นเขากินได้ ฟันเขาครบฟันเขาดีกว่า
ลองกัดดูให้
มา
เดี๋ยวผมกัดไปแล้วนะ
มะเขืออ่อนๆนะคุณผู้ชมกัดไม่เข้าอ่ะ
ฟันดีนะ
ไม่เอา ฟันบอดี นี่กะ
ขอบใจมากที่กัดให้
มะเขืออ่อนเลย กัดมะเขือไม่เข้า
ฟันไม่แข็งแรงอ่ะ โอ้ย
ฮะ
ไข่เป็นตอนเลย
เอามาเนี่ย
จิ้มให้หมดจิ้มให้หมด
เอามาไว้จ้ำ ฮ่า นี่
เขาจะ
เอา เฮ้ย วันนี้ก็ชวนผู้ชมนะครับผมมากินข้าวกับปลาทูมันทอด กินกับน้ำพริกข่านะครับผมตอนนี้ก็ อิ่มมาเรียบร้อยแล้วผมข้าวเหนียวหมดแล้วนะฮะก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับได้พบเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ